องค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารแถลงข่าวการแข่งขันตกปลาแสมสารฟิชชิ่งเกม สองพันยี่สิบสอง ชิงเงินรางวัลกว่า สามแสน บาท ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นายอดุลรักษ์สกุลสงสัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร ไตเดชา พืชพันธุ์ชมรมเรือไม้ นายสรณัตม์ พิทักษ์กรประธานชมรมท่องเที่ยวและที่พักแสมสารนายอนุชา ภูลดอก ชมรมเรือสปีดโบ๊ทและนายสมชาติ ซุยยังที่ปรึกษาได้ร่วมกันแถลงข่าวเชิญชวนร่วมแข่งขันกีฬาตกปลาแสมสารฟิชชิ่งเกม สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่หนึ่งชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของพระท่านสนธยาคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และถ้วยรางวัลเกียรติยศของนายอดุลรักษ์สกุลสงสัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารพร้อมของขวัญและของรางวัลอีกมากมายรวมแล้วกว่า สามแสน บาทระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ โดยกติกาการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ประเภทเรือไม้และเรือสปีดโบ๊ทไม่จำกัดเหยื่อและพื้นที่การแข่งขันสำหรับเรือไม้นั้นจะปล่อยตัวเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม ที่บริเวณสะพานวราสินส่วนเรือสปีดโบ๊ทนั้นจะปล่อยตัวเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมณ บริเวณเขื่อนหาดสีทองตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบ โดยเรือสปีดโบ๊ทที่ขึ้นลงบริเวณท่าเรือนั้นให้ขึ้นลงฟรี โดยปิดรับการชั่งปลาจบการแข่งขันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสำหรับค่าสมัครนั้นท่านละ แปดร้อย บาทเป็นรายบุคคล สำหรับ สองร้อย ท่านแรกจะได้รับเสื้อหนึ่งตัวและยังได้มอบค่าอาหารให้อีก สองร้อย บาทสามารถแลกคืนได้ จับสลากหางบัตรรับของรางวัลพิเศษมากมายในงานเลี้ยงช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมส่วนผู้ติดตามนั้น จะคิดค่าหัวท่านละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนการแข่งขันนั้นเรือหนึ่งลำไม่จำกัดจำนวนสมาชิกสำหรับท่านใดที่ตกได้ปลาตัวใหญ่ที่สุดน้ำหนักมากที่สุดในงานนี้ทางฮูจะมอบเครื่องยนต์ซูซูกิรุ่น ดี เอฟ เก้า เก้า เอ อาร์ แอล สี่ สโตรกมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น เก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมติดตั้งให้ฟรี และรับถ้วยเกียรติยศจากพระท่านสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม ผู้สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยโพสต์ชื่อทีมได้ที่ใต้เฟซบุ๊กอนุชาภูดอก หรือ inbox ผู้ที่ชำระเงินแล้วจะเชิญเข้ากลุ่มไลน์ร่วมแข่งขันทันที นอกจากนี้แล้วผู้สมัครเรือไม้นั้นสามารถสมัครได้ที่ไตเดชา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ห้า แปด หก สาม เก้า เรือสปีดโบ๊ทสมัครได้ที่ไตแก้ว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ค่าสมัครนั้นสามารถโอนเข้าบัญชีบริษัทสมาคมอนุรักษ์และการท่องเที่ยวแห่งท้องทะเล ธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี หก สอง หก สอง ห้า แปด แปด สาม แปด แปด สำหรับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ จะได้รับความสุขความสนุกสนานกับกีฬาตกปลาแล้ว ยังจะได้ชมวิถีชีวิตชาวประมงของชาวแสมสาร อาหารทะเลสดๆ บรรยากาศการท่องเที่ยวและห้องพัก ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้อย่างสุดหรูในราคาพิเศษ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ตำบลแสมสาร ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่สวยงามในการรองรับ อี อี ซี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในขณะนี้อีกด้วย
ครับสวัสดีครับผม นายอดุลลักษณ์กุลสงสัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร ครับก็มีความยินดีนะครับที่จะขออนุญาตเรียนเชิญ การแข่งขัน ตกปลาของแสมสารนะครับหรือแสมสารฟิชชิ่งเกมนะครับซึ่งจะมี ขึ้นในวันที่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญกับบรรดานักแข่งทั้งหลายนะครับนักตกปลาทั้งหลายที่ คิดว่าจะเข้ามาสมัครในครั้งนี้นะครับโดย มีการสมัครตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับโดยผ่านทาง Facebook ทาง ไลน์นะครับโดยที่มีทีมงานได้ประสานไปบ้างแล้วก็ตามนะครับดังนั้นเรื่องของการแข่งขันตกปลานะครับซึ่งทางอบต.แสมสารนั้นเป็นผู้จัด และเป็นผู้อนุญาตใช้สถานที่นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมการแข่งขันตกปลาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณไปยังสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทุกฝ่ายนะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ร่วมกันทำงานในครั้งนี้นะครับแม้ว่าการทำงานครั้งนี้จะยังไม่เริ่มขึ้นนะครับแต่ทางอบต.แสมสารนั้นก็รู้สึกยินดีนะครับในการที่ท่าน มีวัตถุประสงค์เดียวกันคือต้องการ ส่งเสริม การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอขอบคุณครับ
News 24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน